เรียบร้อย เฮ้ยเอ็งจะไปไหนนี่ เอ็งจะไปไหนเดี๋ยวนะ
ผมอยู่ ผมอยู่ด้านหลังพี่อะ
ข้ากำลัง ข้าว่าข้าต้องทำเสียงแบบนี้ดีไหม
เรา เราเราต้องทำเสียงอย่างนี้นะพี่ชาย
ใช่คนนั้นใครนะ
นั่นนั่นมันคนในเมืองนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้เลย
เดี๋ยวปิดเสียงในดิสก่อน ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินชัดเจน
เออเขาบอกว่า หัวหน้าแก๊งไลฟ์ดับไปแล้ว แล้วเราก็ขึ้น
อ้าวอย่างนั้นเหรอ
อะไรครับเนี่ย
งั้นเราก็ไปเลยไปหาเขากัน
อ๋อ เขาอยู่ไหนนี่ อันนี้รถเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ เราไม่มีรถนะ
ใช่ใช่รถเราขึ้นมา เฮ้ยไปไม่ได้
โอเคไม่ใช่นะ ใช่
เอ๊ะโอ้ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมีในกระเป๋ามีอะไรหรือเปล่านะ กล่องผู้เล่นใหม่ โอเค ฉันขอเปิดเลยแล้วกัน ลดโลอะไรอะลดแรง โอ้ ฉันไม่อยากเปิดเลยอะ
แล้วฉันฉันว่าเรา
ถ้าเปิดแล้วรถเราจะหายน่ะ
เราไป เราเราไป เราเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่าพี่ชาย
ใช่ ไม่มีใครทำอะไรเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอ๊ะแต่ถ้าเราไม่เปิดกล่องผู้เล่นใหม่เราก็จะไม่ได้โทรศัพท์นะ
เราก็จะซื้อเอาไงพี่ชาย ไปขอเอาข้างหน้าเอา เราลองไปถามประชาชนด้านหน้าไหมเขาน่าจะรู้ดีกว่าเรา
ได้เลย ได้เลย สวัสดีครับสามคนดู
แต่ว่าไปแล้วเมืองนี้ฝนตกประชาชนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
อืมใช่ฉันรู้สึกมันเปียก มันจืดมากเลยเนี่ย
เอ้พี่ชายเฮ้พวกเฮ้พี่ชาย
ฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ยพวก
พี่ชายพี่ชายถามอะไรหน่อยสิพี่ชายเฮ้พวกเฮ้
พวก
What the fuck
เฮ้อ
ถามไม่ตอบนะ
ให้ตายเถอะพวกนี้มันช่างอ่อนแอชะมัดเลย
โดนอย่างเงี้ยสิ
โดนหมัดเดียวก็ไปซะแล้ว
ใช่ ใช่แล้วพี่ชาย
ไม่เท่าไหร่นี่ ว่าแต่เราต้องไปไหนตรงไหนนี่
เราวิ่งไปเรื่อยๆพี่ชาย
มันไกลนะ ฉันว่าเรากลับไปเปิดรถดีกว่าไหม เปิดแค่คนเดียวพอ
ผมเปิดให้ดีกว่าครับ
ได้เลย เวนมีคนมาอ้าวนี่ไปทำอะไรอ่ะ อู้ ดูหน้าผมอย่างหล่อเลยรอเนี่ย อุตส่าห์ไปคิดแอบไปคิดบทกันมาเนี่ย อู้ จบแล้ว อ้าว ไอ้น้องหายไปไหนวะ เรียบร้อย แอดมินไปไหนแอดมินไม่ทำงานเลย อุตส่าห์ไปซุ่มสองคนเลย ไหนมันอันนี้มันคุยแล้วมันได้แล้วไหม หมัดเดียวพอหมัดเดียวพอหมัดเดียวเฮ้ย บุ๊ท อืมนะครับ
พี่ชายมันมีบัตรสุ่มรถถาวรอยู่พี่ชายมันเปิดแล้วมันยังใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
ไป รอ ลองดีไหม
ใช่แล้วพี่ชาย กดพี่พี่ชายลองกดดูดิมันจะมันจะกระจายของออกมานะพี่ชาย แล้วมันจะมีบัตรสุ่มรถถาวรนะพี่ชาย
โอเค อ๋อมีสามรุ่นใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ชาย
โอ้แต่รุ่นเดียวกันกับกับนายเลย น้อง
จบแล้วล่ะพี่ชายเฮ้ยอะไรวะบีบแต่อะไรวะเฮ้ย โอ้ นึกว่าเฟี้ยว อยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมา
ฮึ จ้า เข้ามาไม่ได้ ฮะ confirm โอ้โหรถโหลอ๋อไม่เปิดถ้าเราไม่เปิดมันก็ไม่โอเค ของผู้เล่นใหม่ใช้ บัตร new player เอาฉันหลงไปเปิดบัตรผู้เล่นใหม่น่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่ชาย
ไปแน่ เฮ้ยมีหมื่นห้าเลยเหรอ
เอ้ามันเข้าได้ครั้งเดียวนี่พี่ชาย
ฮะอันนี้คืออะไรที่ไหนนี่ นี่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นชัดๆอุ้ย
ตรงนี้มันคือ โอ้อะไรวะเนี่ยพี่ชาย
ไฟดับ นี่เรามาตามหาใคร
ตอนนี้พี่ชายเราไปเรื่อยๆครับพี่ชาย
ไปหา ไปหาที่ตอมอไหม
ได้เลยพี่ชาย
เราไปเก็บแลนด์ก็ได้ รู้สึกว่าที่นี่มันมืดเกินไปนะฉันจะหลับแล้ว มืดตื้อๆเลย ฉันว่าเราตอมอกันที่นี่ดีกว่านะ ฉันรู้สึกว่าที่นี่น่าจะดีสุดแล้ว
เดี๋ยวผมหาผมหาที่ตอมอพี่ชาย
โอ้ มีห้องน้ำด้วยเหรอ แล้วที่เก็บรถอยู่ตรงไหน
นั่นแหละคือประเด็นนะพี่ชาย
นี่ไง สีฟ้าๆข้างหน้าใช่ไหม ขับไปเรื่อยๆ นี่แหละ ใช่เลย นั่นไงฝั่งขวา
โอ้เห็นแล้วพี่ชาย
โอเค เราต้องเช็คอินที่นี่ไหม
ฉันว่า ฉันว่าเราต้องเช็คอินที่นี่อะพี่ชาย
ฉันขอถ่ายรูปลงโซเชียลก่อนนะ มาใหม่ ไม่เก๋า แต่กินเกาเหลาไม่จ่าย อิอิ ไหนไม่มีอะไรขึ้นมาเลย โอ้ อะไรอ่ะ ฉันโพสต์ไม่ได้น่ะ ไม่รู้ไปทำไม
มันต้องตอมอก่อนรอบนึงกับพี่ชายถึงจะโพสต์ได้
โอ้ โถเอ้ย ฉันเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้เลย
นั่นสิพี่ชาย
ฉันเสียใจ ฉันอุตส่าห์ว่าจะเช็คอินซะหน่อย ถ้าเข้าไปแล้วก็น่าจะเข้าแค่ครั้งเดียวไม่มาแล้ว
เราจะเช็ค โอ้ย นั่นแหละพี่ชาย
ใช่ ใช่แล้ว
แต่ว่าไปแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยพี่ชาย
เปลี่ยนชื่อตรงไหน
เป็นชื่อทวิตไงพี่ชาย
มันต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
มันไม่มีอะดิตอนนี้พี่ชาย
อ๋อโอเค
จะว่าไปแล้วชื่อเราเขียนยังไงนะพี่ชาย
ภาษาไทยได้ไหม หรือว่าไม่ได้
ไม่น่าได้นะ
ถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้ ฉันเสียใจว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันถ่ายให้
ไม่ หมายถึงว่าจะถ่ายรูปแบบตั้งหน้าโปรไฟล์อ่ะ มันต้องตอมอไง
นั่นสิโอ้โหภาษาไทยเปลี่ยนไม่ได้วะพี่ชาย
ใช่ เอ้ยฉันเหนื่อยมากเลยนะฉันจะไปตกปลาละ
งั้นเราไปกันก่อนดีกว่าพี่ชาย
โอเค โอเคครับ ลงไลน์แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ